อ้าสามดอก มาด้วยจ้าโอ้ยมาสะออนผึ่งหวานนำกันโชคดีหมานค่ะจ้ามึงมื้อนี้หวานจ้าดอกนี้งามหลาย พี่น้องเอ้ยมาเหลือใจนำกันมาออนสะ โอเค สวัสดีจ้า มาจ้ามื้อนี้โชคดี พ้อผึ้งหวานจ้ะนี่นี่จ้ะ นี่จ้ะ คิดว่าดอกนี้เก็บได้เนาะจ้ะ มีอีกจ้ะ พ้ออีก เดี๋ยวสิพาไป ดึงตัวนี้ไปตัดขาหม่องเดียวกันเลยเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ใครใส่ได้อยู่จ้ะ ไป เดี๋ยวยางไป ไปมีอีกเนาะจ้ะพี่ มา นี่จ้ะ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ นี่อีกดอกจ้ะ โชคดี โชคดีจ้ะมื้อนี้ นี่อีกดอก นี่ตาฮักตาฮักอีกดอก ดอกนี้ตาฮักค่ะจ้ะนี่ ดอกนี้เดียวตาฮักค่ะ นี่ อีกดอกจ้ะ นี่อีกดอก โชคดีจ้ะ โชคดี มื้อนี้ได้ ได้สี่ดอกจ้ะนี่ พ่อแม่ลูก ลูก ลูกหน่อยเนาะจ้ะ ได้สี่ดอก <laughs> นี่จ้ะ เดี๋ยวตัดขากันนะจ้ะเนาะ ว้า โชคดีจ้ะ นึกว่า นึกว่ามันผึ้งหวานหมดแล้วเด้จ้ะ เพราะว่าคราวที่แล้วมาเน่าเต็มป่าเลยจ้ะ มื้อนี้รู้สึกโชคดีครับจ้ะ ได้ผึ้งหวาน โชคดี โชคดีจ้ะ ได้ ได้ผึ้งหวานเนาะ ดอกนี้แก่แน่จักหน่อยจ้ะ ตัดไปจั่งซี้เลย โอเค อัน มันดอกใหญ่ เอามี มีอันนี้ดอกหนึ่งจ้ะ นี่ มีผึ้งขาลายอีกดอกจ้ะ นี่จ้ะ ขาลายบ่ต้องตัดขาไง นี่นะจ้ะ อู้โชคดีจ้ะ ได้ผึ้งหวาน ได้ผึ้งหวาน อุ้ยดีใจหลาย โอเคปะย่างต่อจ้ะย่างต่อ อุ้ย ดีใจคัก There's another one.
เผิ่งขาลายจ้ะ พามาเลาะป่าอีกเนาะจ้ะนี่เผิ่งขาลาย ดอกใหญ่ดีจ้ะ เกือบเฒ่าพอเก็บได้อยู่จ้ะ ยังไคแน่อยู่เนาะ ดอกนี้เอาเนาะจ้ะเนาะ บ่ทันได้เฒ่าปานใด เห็นอีกดอกเฒ่าเดียว หาเบิ่งดอกบ่เฒ่าเนาะจ้ะเนาะ นี่อีกดอกจ้ะบ่ฮู้สิได้บ่บ่มึง นี่จ้ะ อ่าได้อยู่จ้ะได้อยู่ บ่ทันได้แก่ปานใดไคอยู่ไคได้พอได้อยู่จ้ะ นี่ได้อยู่ นี่จ้ะ คันได้ดอกใหญ่ๆแป๊บเดียวมันก็เต็มตะกร้าเนาะจ้ะ ไป ย่างต่อ เย้ย่างต่อย่างต่อ อันนี้อันนี้ขาลายเนาะจ้ะ คิดดอกดอกใส่ได้อยู่จ้ะคิดว่า ตัดเอาเลยบัดนี้แม่นใส่ได้อยู่จ้ะ ถือกินอยู่แต่ว่าบ่บ่แก่ไคแน่อยู่จ้ะ เผิ่งหวานจ้าดอกนี้งามหลาย พี่น้องเอ้ยมาเหลือใจนำกันมาอ่อนสะอ่อนมาอ่อนซ้อนนำกันจ้ะ เก็บเนาะบัดนี้ นี่จ้ะมื้อนี้โชคดีบ่บ่เฒ่าได้จ้ะนี่ขนาด กำลังงามเนาะอันนี้กำลังเป็นหนุ่มแม่นบ่จ้ะนี่ อ้อๆเนาะ แม่นทันได้เฒ่าโอ้ยโชคดีจ้ะมื้อนี้โชคดี เผิ่งหวาน ปีนี้โชคดีได้เก็บเผิ่งหวานแล้วจ้ะ นี่งามๆ That, let's go and have a look over there. เผิ่งขาลายจ้ะหม้องนี้พอได้เก็บเนาะจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ พี่อีกดอกหนึ่ง นี่จ้ะ มี มีสี่ดอกแต่ว่าเก็บได้สามอ่ะอีกดอกจ้ะนี่อีกดอก ขาลายจ้ะขาลาย นี่จ้ะได้ ตรงนี้ได้สี่ดอกนะจ้ะ ยังไปยังมาอาจสิมีเพิ่มอีกนะจ้ะ โอเคจ้ะ ขาลายนี่ก็ไข่ในอยู่จ้ะท่านได้แก่เนาะมีงามๆให้เก็บอยู่จ้ะไปยังโตยังโต โชคดีจะมานมานจ้ะนี่จ้ะ พ่อเผิงหวาน สองดอกงามๆติดกันจ้ะนี่ เจ็บนี่ว่าท่านได้แก่ได้จ้ะเนื้อแน่นๆโอ้ยดีใจจ้ะ อ้าสามดอก Can you take one มาด้วยจ้ะโอ้ยมาสะออนเผิ่งหวานน้ำกันโชคดีหมานค่ะจ้ะมึงมื้อนี้สามดอกหมองเดียวจ้ะจุดเดียวสามดอก ครั้งแรกในชีวิตที่แบบเห็นเผิ่งหวาน ดอกงามๆจังซี่ มึง อ่อนซ่อนบ่พี่น้อง หมองเดียวสามดอกเนาะจ้ะเนาะ อ่อนซ่อนเนาะ มึง ว้าว โอ้ยโชคดีโชคดีจ้ะอุ้ยงามค่ะจ้ะ มึงจ้ะ สามดอกงามๆจ้ะ Step back. อุ้ยพี่น้องโชคดีหลายมื้อนี้หมานจะหมานหมาน โอ้ยครั้งแรกในชีวิตพี่น้อง ใจเต้นตุบตุบ มือสั่นเลยจ้ะดีใจหลาย ว้าว ครั้งแรกจ้ะที่ได้พ้อเห็ดเผิ่งหวานงามๆดอกใหญ่ๆจังซี่เนาะจ้ะ มี ประมาณสองปีที่แล้วหรือสามปีที่แล้ว ป่าใกล้บ้านก็มีอยู่จ้ะ แต่บ่เห็นเกิดอีกเลยแม่จ้ะมึง อุ้ยงามๆจ้ะมึงอ่อนซ้อนเนาะจ้ะ ว้าว งามๆจ้ะเดี๋ยวย่างเลาะเนาะจ้ะบัดนี้ย่างเลาะย่างเลาะ นี่ งามๆจ้ะอ่อนซ้อนค่ะ ว้าวมันหมานโชคดีโชคดีจ้ะมื้อนี้ เห็ดไข่มุกงามงามจ้ะ งามคัก มื้อนี้หมานหมานจะได้เผิ่งหวานเนาะจ้ะ ส่วนเผิ่งหวานเกือบทั้งหมดเลยจะมีเผิ่งขาลายน้อยหนึ่ง มันจะดอก ดอกงามๆจุ่มๆเลยจ้ะดอกงามคัก แล้วก็ได้มึงจ้ะดอกจุ่มๆงามๆเนาะจ้ะ ดอกงามคักมึง แล้วก็ มีเผิ่งขาลายแน่นำอยู่จ้ะ แล้วก็ โชคดีอีหลีจ้ะมื้อนี้ครั้งแรกเนาะจ้ะของปีที่ได้เต็มตะกร้าได้หลายปานนี้ มื้อนี้โชคดีเขาจะร่วมกัน ร่วมกันให้ถ่ายรูปจ้ะ หนึ่ง นี่จ้ะ ย่างมาไกลๆนะ สีขาวสองโต สีดำสองสามโต สีน้ำตาลตัวหนึ่งจ้ะ หกตัวพอดี นี่จ้ะ ดีค่ะ มายืนร่วมกันให้เฮาเมืองน้ำจ้ะ ดีคักจ้ะ มื้อนี้ โชคดี โชคดี โอเค พี่น้องมาเมืองเผิงหวานยักษ์ แต่ว่าคือสิคือสิเอาบ่ได้ดอกจ้ะ แต่ว่าสิยกให้เมือง เมืองอ่อนซ่อนหลายจ้ะ ว้าเบิ่ง พี่น้องเมือง ใหญ่ก็หนาข่อยอีก แต่ว่าเจอเธอเมื่อสายแล้วจ้ะ
Turn it round.
เนี่ยเท่าแล้วจ้ะเบิ่ง เสียดายเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยมันเฮ็ดยากแต่ว่าเสียดายค่ะ เบิ่งขาจ้ะ เอาเขาเจ้าขึ้นไว้ เสียดายค่ะจ้ะเนาะ เสียดาย โอ้ เสียดาย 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 อ่ะ มีเห็ดอัน เห็ดฝ้ายกาเล็กอยู่ไกลๆน้ำจะงามงามจ้ะ That's so pretty, isn't it, Nikki? So, so pretty.
Just born. Houses, they have a... That one's just been sold.
Just been sold.
Okay.
See, there's some little high, little hidey way places.